สวัสดีครับพบกับผมติ๊กจากช่องกฎหมายน่ารู้วันนี้นะครับผมจะมาพูดข่าวดีนะครับสำหรับกรณีผู้ซื้อที่ดินสปก.ตามข้อหกสิบสองนะครับ ปัจจุบันนะครับสปก.ได้มีการประกาศอัตราค่าเช่าสำหรับผู้ซื้อที่ดินจากเกษตรกรรายเดิมมาแล้วนะครับว่าราคาค่าเช่าเท่าไหร่กันบ้างนะครับสามารถติดตามรับชมที่คลิปได้เลยครับ อย่างแรกนะครับเป็นไปตามประกาศสปก.นะครับซึ่งประกาศณวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องอัตราค่าเช่าที่ดินตามข้อ หกสิบสอง เพิ่งประกาศสดๆร้อนๆเลยนะครับประกอบกับประกาศสปก.เรื่องอัตราค่าเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประเภทที่ดินของรัฐประกาศเมื่อวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยที่ดินนะครับที่เช่าเนี่ยที่จะต้องเช่ากับทางสปก.เนี่ยถ้าเนื้อที่ไม่เกินสิบห้าไร่ ทางสปก.จะคิดค่าเช่าในอัตราไร่ละหนึ่งร้อยบาทต่อปี ถ้าเช่าเกินกว่าสิบห้าไร่ ในส่วนที่ไม่เกินสิบห้าไร่เนี่ยก็คิดไร่ละหนึ่งร้อยบาทต่อปีแต่ที่เกินสิบห้าไร่ขึ้นไปนะครับให้คิดไร่ละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของราคาประเมินที่ดินของกรมธนารักษ์ โดยนะครับคิดค่าเช่าขั้นต่ำของราคาประเมินขั้นต่ำนะครับไร่ละหนึ่งร้อยบาทสูงสุดไม่เกินหกร้อยบาทต่อปี สามนะครับเศษไม่ถึงหนึ่งบาทให้ปัดเป็นหนึ่งบาท อธิบายนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเช่าไม่เกินสิบห้าไร่อยู่แล้วให้คิดไร่ละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าเช่าเกินสิบห้าไร่ขึ้นไปส่วนที่เกินสิบห้าไร่น่ะให้คิด ศูนย์จุดหนึ่ง ของราคาประเมิน อธิบายนะครับเช่นนายกยื่นคำขอเช่ากับสปก.ตามข้อหกสิบสองเนื้อที่ยี่สิบห้าไร่โดยธนารักษ์ได้ประเมินราคาที่ดินดังกล่าวสมมุติไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ศูนย์จุดหนึ่ง ของ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทคือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทดังนั้นนายกจะเสียค่าเช่าสิบห้าไร่แรกนะครับคือไร่ละหนึ่งร้อยบาทตามข้อหนึ่ง ของประกาศดังกล่าวนะครับรวมนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปีส่วนที่เกินสิบห้าไร่คิดไร่ละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อปีเมื่อนายกนะครับยื่นเช่ายี่สิบห้าไร่ส่วนที่เกินสิบห้าไร่ก็คือเกินอยู่สิบไร่นั้นให้คิดหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อปีคูณสิบไร่ก็เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปี รวมแล้วนะครับนายกจะเสียค่าเช่าที่ดินกับรัฐนะครับที่เช่ายี่สิบห้าไร่คือ สามพัน บาทต่อปีนั่นเองครับ จะประมาณนี้นะครับในส่วนของค่าเช่าที่ดินกับสปก.เป็นที่ดินของรัฐไม่ได้มีการเช่าที่แพงแต่อย่างไรเป็นไปเพื่อเกษตรกรรมและเพื่อเกษตรกร ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในเรื่องของการแจ้งข่าวอัตราค่าเช่าของผู้ที่ซื้อที่ดินสปก.จากเกษตรกรรายเดิมว่าจะต้องเสียค่าเช่าในอัตราเท่าใดนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับชมไม่มากก็น้อยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆและเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับชมต่อไปนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยในเรื่องดังกล่าวอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ